เดี๋ยวผมก่อนนะครับ
อ่า
สวัสดีครับ ผมชื่อนาย เอส เอ ดี สองห้า ผมเป็นมีเกี่ยวการส่วนตัวของรีวิว TalesRunner Thailand ทางนี้นะครับ เริ่มจากชื่อพี่ก่อนเลยนะครับ
ผมเดี๋ยวมึงโดน จูกิวสยบเกรียน ชื่อเล่นชื่อน็อต จะมารีวิว TalesRunner Thailand
เพื่อการมีอุปสรรคของวันนี้ จะรีวิวการ TalesRunner Thailand ทางนี้ วันหลังมันจะมีด่านอะไรมาใหม่ครับพี่ พี่บอกเลยนะครับ
เออซอระดับยาก แล้วแล้วก็เออหนูน้อยหมวกแดง แล้วก็ด่านขนมหวานโอ้เยอะแยะเลยครับ ผมก็บอกไม่ถูกครับ ต้องเคยไปเล่นต้องต้องเคยไปเล่นเกาหลีอะฮะ
คุณผู้ชมครับ อย่ากันนาท่านใด อย่าไปติดตามเล่นเถื่อนกับไอ้คนอื่นนะครับ แล้วพี่บอกมันเลย อย่างเงี้ย
บอกเลย
ถ้าใดใครจะใครไปเล่นเถื่อน ต้องไปเล่นของจริงเลยนะครับ ไปเล่นของเถื่อนมันสายไปแล้วนะครับ
ครับ <laughs> ผมก็เพิ่งโดนมาเลย
แล้วพี่ได้คราวก่อนได้ไปเล่นเถื่อนอะไรป่ะ
ได้ไปเล่นเซิร์ฟเถื่อนมา แต่มันเพิ่งปิดเมื่อวาน ปิดไปเมื่อวานเลยจบเลย จากเติมไปหลายบาทเหมือนกัน
ดีแล้วครับ พี่ก็ไม่ต้องไปเล่นแล้วครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสายเสียแล้วครับ
ใช่ใช่
พี่ก็ให้คนอื่นไปเลยครับ รหัสเถื่อนอ่ะ
ไม่ต้องก็ได้ครับ เพราะตอนนี้มันโดนเซิร์ฟปิดไปแล้วครับ เลยกลับมาเล่นไทยวันนี้
เซิร์ฟ เออ เซิร์ฟปิดแล้วนะครับ ดีแล้วครับท่านชม
เอาละครับ ผมจะเอ่อไปนำเสนอด่านต่างๆ
อ่า พี่เริ่มอันที่ พี่เริ่มอันขั้นที่หนึ่ง item ของ point ของฉัน ว่ามีอะไรมั่ง อ่า พี่แนะนำเลยว่ามีอะไรมั่ง อ่า วันนี้
ครับ เอ่อ ชิ้นที่หนึ่งนะครับ กล่องสมบัติเปลวไฟสีดำ ลูกกวาดโดดขั้นหนึ่ง ลูกกวาดเทพมารขั้นหนึ่ง
มันเป็นของไฟสีดำนะครับ
ก็อีกข้อ
เพราะว่าท่านใดอ่ะซื้อต้องเก็บ point กิลเยอะๆเยอะๆเลยครับ
แล้วมันจะสมคู่กับเอ่ออัญมณีสีดำนะท่านผู้ชม
แล้วท่านลองสุ่มไปเรื่อยๆดูครับ
ลูกกวาดขั้นสองนะครับ มีขั้นสอง ลูกกวาดเทพมารขั้นสองนะครับ แล้วก็อัญมณีความสามัคคีใช้ผสม เออสร้อยข้อมือนะครับ แล้วก็อัญมณีสีดำใช้ผสมคู่กับเปลวไฟสีดำนะครับ
오빤 강남 스타일.
อันดับสองเออเป็นไอเทมอาร์พอยต์นะครับ
강남 스타일.
กล่องลูกกวาด โดดขั้นหนึ่ง กล่องลูกกวาดเทพมารโดดขั้นสอง
낮 에는 따사 로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는
ก็ สร้อยข้อมือ
ต่อไปขั้นที่สองเลยครับ
여 자, 밤이 오면 심장이 뜨거워 지는 여자, 그런 반전.
กล่องลูกกวาด โกดขั้นสองนะครับ แล้วก็กล่องลูกกวาดเทพมารโกดขั้นที่สองนะครับ แล้วก็ปีกครับ ปีกนี้อ่าสำหรับหัวกิวเท่านั้นนะครับ
พี่ครับร้านค้ามันสร้างมากี่กี่นาทีครับร้านค้าสองครับ แล้วพี่สร้างมากี่นาทีครับร้านค้าสองอ่ะเอ้ยพี่แพ้สร้างมากี่กี่ปีแล้วครับกี่เอ้ยไม่ได้กี่นาทีครับ ร้านค้าคิวสองอะครับ
User in your channel timed out.
พี อาร์ ปีโฮม
Oh no no! Oh no no! Hiya!
อ่าช่างมันเถอะครับเข้าไปแล้วนะครับ เพราะผมใช้ จี เอส สามคุยกับเขามาแล้วครับ
Disconnected.
อันนี้เขาจะไปไหนไม่รู้เหมือนกันครับเดี๋ยวมึงโดนนะ อันนี้เขาแนะนำเสนอให้เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้นาย เอส เอ สองห้า จะได้มาดูว่าอันดับเป็นยศฟาร์มเท่าไหร่ สองร้อยสามสิบหก ครับ อันดับหนึ่งของวันนี้คือ พี่เจมเองนะครับ มาดูอันดับอื่นๆเลยนะครับ อันดับที่สองวันนี้ก็คือ นี่เลยครับ สี่สามสองหนึ่ง N N U N เออวันนี้คือเจมเก่งเนอร์ เขาได้ไปอยู่กิลของของโน้นนะครับ อ่าวันนี้มีพี่คนหนึ่ง อ่า พี่คนนั้นเหรอครับ เราพาไปดูใน Facebook เลยนะครับ เดี๋ยวผมหาพี่ก่อน โอ้คงใส่เขาออฟไปแล้วครับ แล้วก็มีคนหนึ่ง พี่เมล ที่เป็นแฟนกับพี่จีครับ อ่า มาดูพี่จีเลยนะครับ อ่า พี่จี ที่ก็เป็นผู้นำเสนอแนะนำการรีวิวเทรนเนอร์ไทย นี่ไงครับ ไอตัวนี้ครับ มันบอกอย่าเติมสองพันครับ มันบักอาเบลได้ไงก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวมันจะโดนแจ็คช็อตครับ แจ็คช็อตครับ อ่า โอเค มาเลยนะครับ มันคงจะบักอาเบลอย่างนั้นไปก็ได้ อ่า แต่มันบักอาเบลมันติดนะ นี่ไงครับ ที่บิ๊กก็ว่าเป็นบั๊กอาเบลครับ เห็นยังครับที่เป็นบั๊กว่าเป็นบั๊กอาเบล มาดูเลยครับ มันเหมือนที่เขาจะบั๊กครับ นี่ครับแฟนผมคือ จักรสุดเก่งนะครับ อ่า นี่แฟนผมครับ รักมาตั้งแต่ร้อยห้าสิบแปดวันแล้วครับ ผมขอจบการรีวิวแค่นี้ครับ ผมกับเดี๋ยวมึงโดนนะ เพราะเดี๋ยวมึงโดนเขาไปแล้วครับเขาออกครับ สวัสดีครับ